เมื่อวานก็มีมาจากโคราชวงโยธวาทิตแข่งอยู่ในประเทศไทยได้อันดับหนึ่งได้โลกแข่งตรงไหนก็ได้ที่หนึ่งแข่งต่างประเทศก็ได้ที่หนึ่งอ่ะนี่จะไปแข่งที่จีนว่างั้นกูเลยถามว่ารางวัลเนี่ยเท่าไหร่มึงชนะเลิศ ห้าพัน แต่ได้ถ้วยมาว่างั้นกูว่าเอาไหมกูซื้อถ้วยให้ไม่ต้องไปแข่งเพราะว่าค่าเครื่องบินน่ะล้านกว่าบาทและค่ากินน่ะรวมๆกันประมาณสองล้านได้ถ้วยมาใบหนึ่งกับเงินรางวัลชนะเลิศ ห้าพัน บาทประหลาดตอนนี้กำลังระดมหาทุนเพื่อจะไปซื้อกินว่างั้นทางรัฐบาลให้งบมาเพื่อชื่อเสียงประเทศให้มาสองแสนว่างั้นแต่ค่าเครื่องบินล้านกว่าบาทแต่ค่ากินอีกประมาณล้านหนึ่งแต่รัฐบาลส่งเสริมมากสองแสนว่างั้นก็เลยมาหาพระเดี๋ยวจะเอาถ้วยมาให้ดูว่างั้นแปลกมากนะนี่มีครูโรงเรียนหนึ่งมาบอกว่านี่โรงเรียนเขาส่งเสริมการสวดมนต์ตอนนี้จะไปแข่งขันสวดมนต์โรงเรียนไหนได้ที่หนึ่งได้รางวัลถังสังฆทานถังหนึ่งไปแข่งขันที่ร้อยเอ็ดนะกูก็เลยถามว่าเดี๋ยวนี้ครูสอนกันอย่างนี้แล้วเหรอแสดงว่าเด็กพวกนี้โตมาจะให้มันบวชเหรอพอเรียนจบแล้วบวชใช่ไหมตอบไม่ได้หาเรื่องโครงการไปแข่งแต่มาขอตังกูเขาจะไม่เกี่ยวพันกับกูกูก็ไม่พูดหรอกเหมือนโรงเรียนหนึ่งไปแข่งบอลบอลระดับภูมิภาคเขาได้ที่หนึ่งเนี่ยไปแข่งที่โคราชก็ได้รองชนะเลิศว่างั้นนี่จะไปแข่งที่นครศรีธรรมราชไปแข่งตอนแรกก็มาหากูก็ได้ถ้วยรองชนะเลิศมาแต่ว่าก็หมดไปแสนหนึ่งนะกูเพราะว่าเงินสนับสนุน สามพัน ให้ไปแข่งกูถามหน่อยว่ารถตู้สองสามคันเนี่ยเด็กมันจะกินอะไรอัน สามพัน สี่พัน เนี่ยเก็บกับผู้ปกครองเขาด้วยนะโอ้ยเด็กต้องเข้มแข็งต้องเล่นกีฬาส่งเสริมว่างั้นเนี่ยส่งเสริมมึงจะให้มันกินอะไรไปกินข้าววัดหรือไงมันจะส่งเสริมได้ยังไงถ้ามึงจะส่งเสริมมึงต้องมีเงินก็ประมาณอัดฉีดให้เขาเหมือนต่างประเทศเขาเห็นไหมค่าน้ำมันรถค่าเหมารถยังไม่มีคิดได้อย่างไรหลวงตาถามทางนั้นเขาให้งบมา สามพัน ว่างั้นนี่ไปขอวัดล้นวัดนี้ได้มา สองหมื่น แล้ววันละ สามสี่พัน ห้าพัน ไปขอตามวัดอ่ะปัญหามันจะไม่เกิดได้อย่างไรเมื่อแนวคิดแค่อย่างเงี้ยโลกมันไปไกลแล้วรุ่นเขาไปถึงดาวอังคารแล้วเรียนจบมามันต้องมีงานทำมาหากินได้สิต่อยอดได้สิเนาะความเป็นจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นมีโรงเรียนหนึ่งสอนให้เขาเย็บอะไรนะใบสีสู่ขวัญอะเย็บใบตองอะนี่ถ้าเขาเด็กมันเก่งแล้วเนี่ยมันจะเย็บเป็นว่างั้นแล้วมึงจะไปขายให้ใครล่ะมึงรู้จักการตลาดไหมมึงยังจะมาคิดแค่นี้นะโอ้มันแปลกประหลาดมากถ้าเราจริงใจกับเด็กมันนะนะหลวงตาส่งเสริมสนับสนุนนะอันนี้ไปพาเขาไปทำกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้โอ้ยไม่ได้สร้างสรรค์เลยเราอะเด็กมันจะมีปัญญาได้ยังไงเมื่อผู้ผู้นำมันไม่มีปัญญาปัญญาอ่อนหลวงตาว่าอย่างนี้เลยนะนี่สนามฝึกซ้อมยังมาหากูเลยแล้วจะส่งเสริมเขาได้ยังไงอยากทำโดมสนามฝึกซ้อมเท่าไหร่ล่ะสองล้านสองว่างั้นเอาพวกมึงผอครูมึงก็ออกตังกันเองที่ขายที่ไร่ที่นามึงมาทำมึงส่งเสริมเด็กไม่ใช่เหรอจะทำผ้าป่าก็ได้เขาว่าแต่หลวงตาต้องไปเป็นประธานนะเอาอีกแล้วกูไม่พ้นกูสักที